สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ ที่ Amazon ศูนย์บริการนะครับผมก็ได้เครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวรอรอขนมสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้เรามาเพื่อที่จะไปหน้างานที่รังสิตนะครับ จะตามไปดูว่าวันนี้เราจะราบรื่นหรือเปล่าเพราะเรามีถ่ายคอนเทนต์อีก หนึ่งตอนนะครับนั่นก็คือช่วงครัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่าครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ศูนย์บริการนะครับ Amazon สาขานี้คือผมค่อนข้าง happy มากเพราะว่าพนักงานเขาค่อนข้างช่วยกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องต่อคิวนานนะครับวันนี้เราจะเดินทางกันไปที่รังสิตนะครับวันนี้เราก็สั่งเมนูเดิมนั่นก็คือ แบล็คที่น้ำผึ้งมะนาวนะครับผมสองคนกันไปเดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะ สำเร็จภารกิจได้หรือเปล่าเพราะวันนี้เรามีถ่ายคอนเทนต์ในส่วนของชุดครัวนะครับผมไปให้กำลังใจผมได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับ